สวัสดีครับวันนี้มา ดูมะเขือเทศนะครับที่ ใช้ กิ่งแขนงปักชำนะครับลงใน ถุงดำนะครับ ก็เมื่อเราปักชำได้สักระยะหนึ่งนะครับ มันก็จะ สังเกตยากนะครับว่ารากเขา งอกหรือยังติดหรือยังนะครับวิธีสังเกตง่ายๆเบื้องต้นก็ ดูว่า เขาแตกยอดใหม่มานะครับ เนี่ยครับ เมื่อก่อนตอนปักชำ ลำต้น กิ่งแขนงเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วตอนนี้ เขามียอดนะครับ แตกมาใหม่นะครับมี2ยอดแล้วก็สูงขึ้นมานะครับก็แสดงว่า รากเขาเดินดีแล้วนะครับ ก็อย่างนี้ก็พร้อมที่จะ ปลูกลงดินหรือว่าเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับ สามารถที่จะตากแดดได้ตลอดทั้งวันนะครับ สำหรับ2กิ่งนี้ก็ถือว่ารากเดินสมบูรณ์แล้วนะครับสามารถ นำไปปลูกได้เลยนะครับ